มาพูดถึงเพลงสักนิดหน่อย
เป็นเพลงที่ จริงๆแล้วเพลงนี้เราตั้งใจมาร้องแบบว่า feel แบบสบายๆ
อ่า
แต่ทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้น้ำตาเอ่อตลอดเลย
มัน มีความหมายเพราะว่าเพลงนี้ผมได้ร้องให้คุณฟังคือภูผาร้องให้คุณฟัง มันคือเพลงบอกรักในสไตล์แบบภูผานั่นเอง นะครับผม แต่เมื่อกี้เนี้ยทุกคนเขาเป็นแคมป์ทะเลแคมป์น้ำตกกันแต่ตอนเนี้ยเรามาแคมป์
บนดอยดีกว่า
Yes sir
นึกถึงนิทานพันดาวไหมครับ
พูดถึงใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะผมรู้สึกว่ามิกอะเขาคิดถึงนิทานพันดาวจริงๆเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของมิกที่ได้เล่นซีรีส์ถูกไหมฮะ
ใช่
ใช่ อ่ะถามก่อนตอนเนี้ยรู้สึกไงบ้าง
มันแค่แบบว่าพอได้ยินเพลงลมแล้วแบบ มันเหมือนคิดถึง feeling ตอนนั้นอะไรเงี้ย emotional กลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้ร้องเพลงลมให้ทุกคนฟังสักทีหนึ่ง
อ๋อ ใช่ โอเคขอชุดแดงไว้ก่อนละกันเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวร้องให้ฟัง อ่ะ พูดถึงผาปันดาว
ครับ
ทำงาน
ครับ
เห็นคุณค่าทุกอย่างกับคนรอบตัว มันสอนเราอะไรหลายๆอย่าง
ใช่
อืมผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมมีความผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้มาก
อืม แต่จริงๆแล้วเราทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันมาก่อนนะก่อนที่จะเล่นเรื่องเนี้ย
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ใช่เปล่าอ่ะ
มันยังไง
มันจะง่ายอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้มิกเล่าดีกว่าว่าผมกับมิกเนี่ยรู้จักกันได้ยังไง
ผมจำได้ครั้งแรกที่ผมเจอคุณคือตอนที่เราไปถ่าย photoshoot
Photoshoot
ใช่
something
something
โอเค
แล้วทำให้เราเจอกันแล้วก็ เจอกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนเราไป cast งานแล้วแบบ คุณก็ชวนผมไปดูหนังอ่ะ ใช่ไหม ใช่ครั้งครั้งที่สองเลยที่เราไปดูหนัง
อ๋อเป็นรอบที่สองถูกไหม
ใช่เจอครั้งที่สองแล้วคุณพาผมไปดูหนังอะไรเงี้ย
อ่า รอบแรกกินข้าวกับพี่
ใช่รอบสองพาไปดูหนัง
รอบที่สองก็ดูหนัง
ใช
โอเค่เพราะว่าพี่เขาได้ฝากฝังกับผมไว้ว่าเวลาบิ๊กมากรุงเทพเนี่ยก็ให้ดูแลน้องด้วยนะพาน้องไปเที่ยวบ้างพาน้องไปเปิดหูเปิดตา
เออ
อ่า เพราะว่าคนหล่อมันอยู่มันมันมันอยู่ที่นี่
เปิดหูเปิดตาเยอะเหมือนกันนะ
อ่ะว่าไปก็คือเอิร์ธกับบิ๊กเนี่ยรู้จักกันมาเจ็ดถึงแปดปีแล้ว
ใช่
ถือว่านานนะ
นานมาก
เบื่อยัง
อุ๊
ปุ๊ ขอแบบใจจริง
เบื่อยังมันไม่ได้เบื่อหรอก
แต่มันทำไม
เพราะว่ามันผูกพันไปแล้ว
วะ โอ้ตอบดีขนาดนี้อยากกินอะไรฮะ
พูดได้เหรอ เยอะอยู่นะ
อ๋ออยากกินไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากคอนเสิร์ตเนี้ยเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
ได้เลย
โอเคปะ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วแต่บิ๊กจ่ายนะ
โอเค สบายใจ
ทำไมใจจ่ายเองอย่างนี้เหรอ
สบายใจ
อ่ะแชร์แชร์ละกันครับผม
แชร์แชร์ไม่แชร์อีกแล้วเหรอ คุณเลี้ยงผมหน่อยดิ
ผมเลี้ยงคุณมาเยอะแล้วที่ญี่ปุ่นก็เลี้ยง
ผมก็เลี้ยงคุณเหมือนกัน โอเค
อ่ะ
ดีใจจากวันนี้เนาะ
ใช่ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนนะฮะแล้วก็ เรารู้สึกว่า มัน fulfill สำหรับเราสองคนจริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่าน้องอีกทั้งสี่คนน่าจะ
สี่คน
fulfill เหมือนกันแต่ความสนุกเนี่ย มันไม่หมดเพียงเท่านี้
ใช่
ทุกคนอยากเห็นเราสองคนเนี่ยร้องเพลงอื่นบ้างไหมครับ
อ่า
อยากใช่ไหม
เพลงอื่น
ซึ่งบอกเลยว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่หลายคนมักจะจำสลับสับสนกับเพลงสายตาโกหกไม่เป็น
กับเพลง กับเพลง
เพลงอะไร
สายตาหลอกกันไม่ได้
กับเพลงอะไร
ไม่ spoil ดีกว่า
โอเค
เออ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราไปฟังกันเลยมะ
แต่
เริ่มเลย
สายตาหลอกกันไม่ได้
เริ่มเลย
โอเคครับผม let's go.
โอเค